มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เห็นด้วยไหม ถ้ายุ่งยากแบบนี้โอนเงิน เจ็ดพัน เข้าบัญชี ดีกว่า แอปล่มบ่อยมาก ถ้ายุ่งยากแบบนี้โอนเงินสด เจ็ดพัน เข้าบัญชี ดีกว่าค่ะ เมื่อในช่วงเช้าที่ผ่านมาระบบผู้ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง และเราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง บอกว่าไม่สามารถใช้งานได้นะคะ โดยเมื่อกดเข้าไปจะขึ้นข้อความว่าไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราว เนื่องจากมีผู้ใช้งานจำนวนมาก กรุณาลองใหม่อีกครั้งภายหลัง จึงทำให้ไม่สามารถใช้เงินผ่านโครงการเราชนะได้ค่ะ นางสุรินทร์กะโฮ ประชาชนที่มีสิทธิ์โครงการเราชนะระบุนะคะว่า หลังจากได้รับสิทธิ์ โดยมีเงินโอนเข้าจำนวน สองพัน บาท ตั้งใจที่จะมาซื้อสินค้า โดยเลือกซื้อสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ก็ต้องผิดหวังเนื่องจากระบบล่มนะคะ จึงต้องจ่ายเงินสดแทนค่ะ ขณะที่นางสาวนี พงเผ่า ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะระบุว่า หลังจากที่เงินโอนให้ประชาชนมีลูกค้ามาเลือกซื้อสินค้ามากมาย โดยส่วนใหญ่เลือกซื้อสินค้าของใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งในช่วงเช้ามีเพียงสองรายที่ทำการซื้อขายสินค้าที่ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ แต่หลังจากนั้นระบบล่ม ไม่สามารถใช้การได้ส่งผลทำให้ลูกค้าที่มาซื้อสินค้า จ่ายผ่านระบบไม่ได้ค่ะ จึงมีเสียงมากมายเรียกร้องให้โอนเงิน สองพัน บาทเป็นเงินสดเข้าบัญชีดีกว่า เพราะว่าใช้งานยาก สมัครยาก แอปล่มบ่อย อย่างไรก็ตามนะคะ มีโพลหลายสำนัก และโพสต์สอบถามตามกลุ่มต่างๆ ประชาชนเกือบทั้งหมดเห็นว่าถ้ายุ่งยากแบบนี้ โอนเป็นเงินสดเข้าบัญชีดีกว่าไหม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ